สอนพ่อเล่นคอมสวัสดีครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ Roblox Studio นะครับได้มีการอัปเดตใหม่นะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว Grass หรือว่าหญ้านะครับนี่หญ้าแบบนี้นี่แหละนะซึ่งปกติถ้าเราวาด terrain หญ้ามันก็จะมีให้เปิดหญ้าขึ้นมาใช่ไหมแต่มันจะเป็นหญ้าทื่อๆใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถปรับความเร็วลมได้นะฮะรวมถึงปรับตั้งค่าอะไรเกี่ยวกับลมได้ ให้มันแบบเป็นหญ้าพลิ้วไหวอย่างนี้นะฮะเออสวยงามมากนะมาดูกันว่าจะทำยังไงนะครับ ง่ายมากผมบอกเลยอันแรกนะฮะเรามาที่ View นะครับ ตรงนี้นะฮะแล้วเรามาที่ Wind Direction นะครับ ตรงนี้นะฮะนี่เป็นรูปธงนี่ฮะกดคลิกเข้ามาครับ มันจะมีหน้า interface ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนหน้าแบบถุงลมนะฮะนี่จะมีให้ปรับก็คือเป็น speed นะครับ แล้วก็มี yaw นะครับ แล้วก็มี pitch นะครับอ่าเราลองมาปรับเล่นทีละอันนะ speed ก็คือเป็นความเร็วลมนะฮะเราสามารถเลือกเพิ่มได้เลยเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะหญ้าเรามันก็เหมือนมีลมพัดนะฮะปลิวไสวสวยงามมันยังกับในอนิเมะเลยนะเว้ยเอออย่างสวยนี่ฮะอ่าทีนี้มาดูที่ yaw นะ yaw นี่ก็เป็นเหมือนกับทิศทางนะฮะเราสามารถปรับเพื่อเป็นการหมุนทิศทางของลมที่มาพัดกับหญ้าเราได้เว้ยโอ้โหโคตรง่ายนะครับ ทีนี้อันต่อมาก็คือ pitch นะครับ pitch นี่ก็คือเป็นเหมือนกับความถี่นะครับ หรือว่าแบบเป็นองศานะครับเนี่ยพอเราปรับความถี่ตรง pitch เห็นไหมฮะเจ้าหญ้าเนี่ยมันจะเหมือนแบบมีลมมาปะทะแบบเป็นระลอกคลื่นนะฮะเห็นไหมครับมันจะไม่ได้แบบพัดตลอดเวลานะเห็นไหมครับก็อันนี้ก็เพิ่มความสวยงามแบบในอนิเมะเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วฮะแค่นี้เองนะฮะเออสามอย่างเนี้ยเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะฮะสำหรับ Wind Direction นะฮะอันนี้หนึ่งแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเจ้าตัวหญ้านี่สร้างขึ้นมาได้ยังไงนะฮะให้เรามาที่ Terrain นะครับแล้วเราก็มาที่ Decoration นะครับใน Property นะฮะถ้าเราปิดไว้นะฮะเนี่ยมันก็จะไม่มีหญ้านะฮะเออใครที่มี Terrain เป็นหญ้าแต่ไม่มีหญ้าก็คือมาเปิดตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่เอ้ยวาด terrain ยังไงนะฮะก็มาที่หน้า Home นะครับแล้วก็มาที่ Editor นะครับมาที่ Edit ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก Add นะครับหรือว่าเป็นเครื่องมืออื่นก็ได้ แล้วก็เลือก Material เป็น Grass นะครับนี่นะครับเห็นไหมฮะแล้วเราก็วาดขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าใน Terrain เราเปิด Decoration ไว้มันก็จะมีหญ้าแบบนี้นะครับ สวยงามนะฮะไปลองทำกันดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเดินเล่นใน map ที่มีหญ้าสวยงามแบบอนิเมะกันดูนะฮะกด test กันดูนะครับ นี่นะฮะโอ้โหเฮ้ยคือมันช่วยเพิ่มความสมจริงให้ map เราได้มากเลยทีเดียวนะฮะบอกไว้เลยนะดูดิฮะโอ้โหลมมาเป็นระลอกระลอก เย็นสบายมากนะฮะซึ่งในอนาคตนะครับเขาก็อาจจะมีการพัฒนาให้มีฟิสิกส์ลมที่มันไปกระทบกับอย่างอื่นด้วยนะครับผมว่าน่าจะทำได้อยู่นะเช่นพวกเสื้อผ้านะครับโมเดลต้นไม้นะครับหรือว่าควันนะครับเอออาจจะมีการแบบใส่ particle พิเศษอะไรบางอย่างเข้าไปอะไรเงี้ยนะครับเพื่อเป็นการ detect เนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะไว้เพียงสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับไปลองทำกันดูนะครับสวัสดีครับ